ใครมันยิงมา จากโกดังอ่ะ
จากโกดัง
เดี๋ยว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 เจอมอนทราเดี๋ยวกูถอนกลับเลยมึงเดี๋ยว
ถามดิถามดิ
<laughs> เอาไว้อยู่ไม่สุขอีกเดี๋ยว <laughs> ดียังไม่เจอมอนทราเจอแล้ว
เออ มึงโดนแน่
<laughs> ลอย
เอาสิ เอาสิ ตึกเดียวมึงจะไอ้นี่กูอีกไหม
จะมีคูณแปดให้เยอะอีกไหม เอ้า
จะมีคูณแปด สี่อัน ห้าอันให้กูอีกไหม
เอาไปขายอีก ครั้งที่แล้วกำลังจะเปิดร้านเลย ลูกค้าโมโหไปก่อน
โดนปิดตำนานไปเสียก่อน
<laughs> ใช่ คนจะเกิดโดนคุมกำเนิดซะงั้น อี
Five minutes later.
วงจะถึงแล้วนะ
อือฮึ
ไม่ต้องมารับนะ ผมมีรถ ถ้ารถผมไม่หงายท้องผมยังไปได้ ใครเป็นอะไรอีก
ระบายยา
ก็กินเข้าไปสิ ทำไมต้องทำให้ตัวเองเจ็บด้วย
อ้าว เหรอ
<laughs> ไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองเจ็บก็ได้ อ่านี่ไงเจอแล้ว
ที่ ไป อะไร เจออะไรเอ่ย
ห้องลับ ไม่ต้องใช้กุญแจด้วย แค่เอาปืนยิงก็เข้าได้ละ อ๋อ ต้องใช้กุญแจตอนเปิดข้างใน อือหือ
ไง
ได้กิลลี่แล้ว
แปด
ได้ลูกควันด้วย
คูณแปด
ไม่มีของอย่างนั้น
อ้าว
ยังไม่เจอของอย่างนั้น มีแต่คูณหกอะดีสุดอะ ใช้เลย ปืนก็มีคา ไฟเค เอ็ม เค สิบสอง เอส เค เอส อ่า เอ็ม ยี่สิบสี่ เอท สกา ลูกควันกระเป๋าเข้าวงกระทะ ยาก็มีครบทุกอย่าง ระเบิดก็มีให้ครบ แค่นั้นแหละที่มี อืม แต่ถ้าไม่มีกุญแจก็เปิดไม่ได้ แค่ ถือว่าได้คูณหกมายังดี
ไปดีกว่า
ไปกลับ ต้องหากุญแจห้องลับอีกอะ เดี๋ยวผมมีพาไปห้องลับอีกที่นึงได้
อยู่กับกู
กุญแจนะ
เออ
ไปห้องลับกันไป เผื่อพี่ได้คูณหก ผมได้แล้วคูณหก อ่า ห้องลับต่อไปอยู่ เดี๋ยวขอดูแป๊บ ขับ ขับไปตามถนนเลยพี่ ทางนั้นแหละ ห้องลับอยู่ข้างหน้า
โอเค
อยู่มาร์คสอง อ่า ใช่ อยู่แถวมาร์คสอง บนเนินนั่นแหละ ขึ้นขึ้นเหนือเหนือไปหน่อย แถวนี้แหละ แถวนี้ ดูที่พื้น ดูที่พื้น มันจะเป็นไม้กระดานปิดอยู่
ไม้กระดานปิดอยู่
ใช่ ลองขับวนๆดู ขับวนๆดูตามพื้นน่ะ นี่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 ซ้ายมือซ้ายมือนั่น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 จ้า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 นี่แหละนี่แหละนี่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 ยิงเลยยิงเออแล้วเข้าไปเปิดประตู อ่าเหมือนกันเป๊ะ <laughs> นี่คูณหกอยู่นี่ขวามือนี่ นี่นี่คูณหกอยู่นี่ ไปไปไปเดินเข้าไป มันติดผม
เอา
เดี๋ยวเพื่อนแย่งของหมดเออ
ไป อ่ะยูรี่
ใช่กิลลี่ไปเอาด้วย เมื่อกี้มีอะไรถูกใจไม่ได้หยิบอ๋อยี่สิบสี่ ได้ห้องลับสองห้องละ กุญแจก็หาไม่ยากนี่หว่า ห้องลับหายากกว่า
เออ
แล้วเก็บปืนควันมาไม่มีควันให้ยิง
เอา
เก็บกระสุนไม่ได้ของเต็ม โกดังกลางวงเลยไหมล่ะ โอ้ยเต็ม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอา แทนที่จะรอดไม่รอด
ข้างล่างเข้าบ้านหมดแล้ว
แล้วเราจะอยู่ที่นี่เหรอ ไม่ดีหรอก <laughs> เปลี่ยนรถอีกแล้ว ว้าเรียบร้อย โอ้ย <laughs> ดีขึ้นรถทัน เฮ้ยแต่ถ้าเอาบูชิปเพื่อนได้ก็ยังไปดึงได้นะมีเสาอยู่ขอบวงอยู่เสาหนึ่งอะน่าสนใจอยู่
แต่เพื่อนไม่นั่นนะ
เพื่อนยังไม่ชักรัก นั่นนะ
อยู่ไหนวะ
ถือว่านั่นนะเพื่อนตายที่บ้านนะ
เข้านะ
ถ้าเข้าเหรอ
เข้าไหม
มันก็ได้ถ้าเข้ามันต้องเคลียร์ให้หมดอะมันมีคนอยู่แล้วอะ นั่นนะ อย่า ไม่น่าเข้าเลย มีคนอีกไหมเนี่ย มีคนวิ่งไปแปะ ซี โฟ นะ เพื่อนไม่ออกเลยนะ เสียงปืนโคตรแน่น เอาเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหม เพื่อนเข้าแล้วพี่เพื่อนเข้า
ใช่ไง ก็เนี่ยก็เลยค่อยๆย่องมา
เพื่อนเอาลงว่ะ บอกว่ายิงผ่านควันอะยิงเผื่อซุ่มเผื่อเจอยิงซุ่มไปอยู่ รถมาหลังขวา ดีระวัง
ผ่านไปแล้ว
ผมจะไปแปะสีโฟเออหลังหลังหลัง นี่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 มาส้มตามมาส้ม มาแล้วนะ เรียบร้อยตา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 ยเลยตายเลย ตายเลยใช่ไหม
ไปดิ
ตายเลยตายเลยมันขึ้นค่ามันขึ้นค่าไม่ได้ขึ้นน็อก
มั้ง
ไปดึงได้เลย <sighs> เพื่อนกันนะเพื่อน ทำให้กังวลไปซะได้ โอ้ยเฮียตกใจหมดเลยสองตัว รู้งี้แปะซีโฟไป คนละตี้กันเหรอ เพราะไอตัวเมื่อกี้ผมเอาลงเลย เอาเพื่อนชัก
แล้วเพื่อนแม่งชักปลั๊ก
เอ้ยเฮียเอ้ย ดึงขึ้นมาเพื่อให้มึงชักปลั๊กเนี่ยนะ
อืม